สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองเอกเช่นเดิมนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แล้วก็ตองอ่ะเล่นมันได้สักแป๊บและแล้วก็แอบไปฟาร์มมานิดนึง
ฟาร์มเหรอเฮ้ยโต๊ะครับ
นิดแบบนิดจริงๆนะก็แค่เนี่ยได้ pickaxe มาหนึ่งได้
ฟาร์มจริงด้วยทุกคนมีโต๊ะ craft แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่ตองกันนะทุกคน
ดาบมาหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะลงถ้ำเพราะว่าเอาโค
เดี๋ยวนี้เราจะมาเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าชื่ออะไรอะทุกคน Acer Asher
แต่ว่ามันน่าจะมืดนะ มันน่าจะมืดโอ้ย
ตัวอะไรนะครับ ก็ขออภัยนะทุกคนมันเป็นเพื่อนกับ Two Time ใช่ไหมทุกคน
มัน มืดเกินอะ เออแต่ว่าเรามีนี่ละเราคาบท็อตได้นะเราไม่กลัว
ผมก็ไม่ได้ทำ Two Time ทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเป็นในตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นน้องๆขอมานะครับ
เอามาให้หมด
รู้สึกว่าจะเป็นฆาตกรใช่ไหม Asher เนี่ย
แต่เรากลัวเออสัตว์ร้ายอยู่นะ
โอ้ยไม่ได้ครับทุกคน
อุ้ยโคเยอะอยู่นะ
ถ้าเราแปลงร่างอย่างนี้ถ้าตอง
ฉันจะขุดโคเยอะๆเลยวันนี้
เผลอมาเห็นก็ซวยเลยนะครับผม
ตอนนี้ฉันเล่นอยู่คนเดียว
เราจะแปลงร่างเป็นจิงโจ้แล้วกันนะครับนี่เป็นแคนการูเนาะ
เพราะว่าฉันเล่นดึกเกินไป
โอเค เดี๋ยวเราจะ
ให้ทายว่าตอนนี้พี่อัดคลิปตอนกี่โมง
หานะครับ
ทายไม่ถูกหรอก <laughs> ฉันจะไม่เฉลยด้วยนะน้องๆฉันได้ยินเสียงซอมบี้
ไม่รู้ละสิฉัน ฉันไม่รู้อ่ะ โอเค แคนการูนะครับเราจะหาเลย โอเค
แกแกมาทำไมเฮ้ย
เราไปล่าเป็นจิงโจ้แล้วกันนะครับ นี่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 
มันตีในมุมเลยอะ ทำอย่างนี้ก็แบบ
จิงโจ้มาแล
มีโอกาสตาย้สูงมาก
วจิงโจ้ทำไมจิงโจ้มันอยู่
ทำไมซอมบี้มันเดี๋ยวนี้ขยันปีนบล็อกเก่งจังอะ
อยู่ค้างอย่างวะเนี่ย จิงโจ้
ฉันไม่ชอบอะไรมาปีนบล็อกเก่งอย่างนี้เนี่ย
จิงโจ้มาแล้ว
เออเอาเป็นว่าขุด ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆแล้วกัน
จิงโจ้มาแล้ว
เออเป้าหมายของเราคือหาเพชร
เดี๋ยวจิงโจ้จะปาระเบิดไฟเข้าไป
ให้ได้สัก หนึ่งเม็ด
มีปืนพ่นไฟด้วยนะครับ
จะได้ไหมเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ย <laughs> น่าจะยากอยู่นะ
โคตรเกรียนอ่ะ
ฉันยังไม่ได้อาหารเลย ฮึ จิงโจ้ กวางจิงโจ้นี่หว่า
กวาง
จิงโจ้ทำไมเดินเข้ามาในถ้ำเนี่ย โอ้ยเฮ้ย จิงโจ้ทำอะไร ไฟไหม้ ตาย
<laughs>
โอ้ยของไม่ดับ
เฮ้ย
ฉัน ฉันไปตามไล่จิงโจ้ตัวนั้นนะ
เอา ทุกคนไม่ได้แล้วตองจะตามล่าผม
อยู่ไหนวะ ทำไมมันทำฉันอย่างนี้อ่ะ ไอ้แคนการูกลับมานะฉันอยากกินเนื้อแคนการูที่สุดเลยวันเนี้ย
<laughs> เราจะอยู่จะอยู่กับพวกนี้มันไม่รู้หรอกว่าคนว่าตัวไหน
อยู่ไหน นี่เป็นฝูงเลย โดนทั้งฝูงนี่ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
<laughs>
นี่มันกินสตีฟตายด้วยอ่ะ อยู่ว่าตัวนั้น ตัวนี้ใช่ไหมไอ้แคนการู
นี่เราจะแกล้งเนียนนะครับเราแกล้งเนียนไปกับจิงโจ้นะครับ
แคนการู โดน ฉันจะเอาแคนการูย่างนะวันเนี้ย ฉันบอกเลยฉันกินเนื้อแคนโอ๊ยมันเตะยอดหน้าฉันด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม
เราจะแอบเนียนๆ
มันสวนอะนั่นนั่นดูดิมันสวนกับ อุ้ยกระโดดสองตีนอะสองตีนคู่เหรอตีนคู่เหรอ นี่ใช่ไหม
โอ้โห
พวกแกจะไม่มีโอกาสได้อยู่บนโลกใบนี้ต่อ
โอ้ยเห็นทุกคนเราต้องวิ่งหนีนะครับเราต้องวิ่งหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยศูนย์พันแน่นอนฉันบอกเลย ไหนไปไหนไอตัวนั้นวิ่งหนีไปไหนฉันจะกินให้ดูเลยเพื่อนของแกเนี่ยตายไปหมดแล้วเพื่อนของแกเนี่ย ไอตัวนี้ใช่ไหมหนีเก่งอย่างนี้แปลว่ามันรู้ตัวนะว่ามันทำไม่ดีกับคนอื่นไว้อะ
โอ
ไม่ใช่หรอก้
อย่ามาตามฉันนะเว้ยทุกคนตองมาไล่ล่าผมมา
แต่ฉัน ฉันยังไม่ได้ย่างเนื้อเลย
ผมไม่ทำยังไงวะเนี่ย
ทำไมมันวิ่งเร็วจังอะมันมีแค่สองขาฉันก็มีสองขาเหมือนมันเนี่ย เฮ้ยมันลอยได้อะไรวะ แคนการู
<laughs>
ฮะ ลอยไปไหนแล้วไม่รู้ช่างมันฉันจะแวะขุดเหล็กแป๊บหนึ่ง มีหนึ่งก้อนเองเหรอ lucky block
เฮ้ยโอเคโอเค อุ้ยอะไรอะ
อุ้ย
boss fight
ไอ้ final boss นี่อีกแล้วฉันไม่น่าขุดเลยว่ะ ฉันโคตรจะเบื่อเลยโอเคฉันออกมา
เดี๋ยวเราจะลองหา item นะครับ
ไหนไอ้แคนการู ไอ้โอ้
ฉันฉันหนีไปแล้วเว้ย
โอ้ยฉันไม่น่าขุด lucky block จริงๆเลยเพราะว่าเป็นคนดวงซวย
เธอตามฉันไม่ได้ หรอก ไอตัวเนี้ยมันไอ Azure ทุกคนมันเป็นตัวแบบ
ก็ต้องโดนอย่างนี้เนาะ
ใช้ skill ความมืดหรือเปล่าเพราะว่าตัวมันม่วงๆนะทุกคน
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ย creeper เต็มเลยว่ะ
เดี๋ยวเราจะหา skill แบบม่วงๆนะครับ
slime
ที่มันเกี่ยวกับความมืดนะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
อันนี้ก็ดูท่าจะเกี่ยวนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้
เอาตาย โอเคดี
skill ได้ไหมอ่ะก็ต้องแบบว่าลองดูนะฮะต้องลองดูนะ
จบ ฉันไปตามล่าแคนการูอีก ฉันจะไม่กลับไปที่ไอ้
โอเค
final boss นั่นแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่วะฉันขุด lucky block ทีไรมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดเลย อืมเมื่อกี้มันวิ่งไปในไหนอะข้างหน้านั้น มันวิ่งไปทางนี้
อุ้ย
ต้องจำได้
skill โคตรเกรียนอ่ะ
มันต้องไปทางเดิมอะ
แล้ว ที พี หาตองนะครับ
ฉันก็หาของของฉันอยู่ดีๆ
เราจะปรับไปตอนกลางคืนนะครับทุกคนเพื่อความหลอน
ก็มีจิงโจ้เออ
เอ อ
มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วต้องหาที่นอนฉันไม่อยากอยู่
เราต้องใช้ skill หลุมดำนะครับ
ท่ามกลางความมืดมิด โอ้ ปลาโลมาตัวใหญ่จัง ปลาโลมาหรือเปล่าปลาวาฬ ปลาวาฬไม่ใช่ปลาโลมา
ตอนไม่เห็นนะครับตอนไม่เห็น
เอ๊ะ ฮึ ใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้ เสียงนี้ ฉันวิ่งวิ่งวิ่ง
ทุกคนตองรอดว่ะ
ฉันไม่โดนฉันไม่โดนฉันไม่ได้อยู่ในรัศมีที่โดนดูด
โอ้ my god ตองรอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้ my god เสียงนี้อีกแล้วมันเป็นใครอะอยู่ๆก็มาทำอย่างนี้กับฉันน่ะ นั่นไงทุกคนเห็นไอ้สีม่วงๆนะมันจะมันคือหลุมดำที่จะดูดเราเข้าไปอะ
เราต้องปิด monster นะทุกคนตอนเนี้ย
แต่ฉันน่ะอยู่ในรัศมีที่แบบไม่โดนดูดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นม่วงๆอยู่เฮ้ย มันมาดักข้างหน้าฉันทำไมเนี่ยทำไมมันดูมีปัญหากับฉันยัง เฮ้ย เอ้ยอย่าทำโอ้โหข้างหน้าก็มีแต่น้ำ กระโดดน้ำแล้วกัน
ปล่อยพลังไป
ฉันดำน้ำฉันหนีไปอีกฝั่ง
พลังแห่งวาลี
มันมีบ้านอยู่โอ้โหโอ้โหดูมันทำดิ เฮ้ยดีนะมันยิงไม่โดนอ่ะ อ้ายอีกแล้วฉันได้ยินเสียงนี่อีกแล้ว
skill นี้ก็กากเหลือเกิน
ฉันจะจมน้ำตายก่อนแล้วเนี่ย
skill โคตรกากอะ
ฉันขอหายใจแป๊บฉันขอขึ้นบ้านนี้บ้านใครอ่ะฉันขออยู่
ลองหนก่อน นะครับ
ฉันขออยู่บ้านใครก็ไม่รู้
เราหา skill อื่นดีกว่านะครับเพราะว่า skill เมื่อกี้มันแบบ
มันเป็นใครอ่ะมันดูมีปัญหากับฉันนะ
มันกากมากทุกคนเราหาก่อน
ฉันว่า ฉันไปทำอะไรให้อ่ะ
นี่นี่นี่ไอพวกนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะ
ไหน
นี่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 
ขอแอบมองจากชั้นนี้
นะครับแล้วก็เอาไอ้อันนี้ออก
มัน มันหายไปแล้วนะ
โอเค
ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
ไอตัวม่วงอ่ะ
น่าสนใจนะครับ
ไอตัวม่วง
นี่ก็นี้ด้วย
ฉันจะไปดูชั้นบนสุด
โอเค
มีเตียงด้วยอ่ะฉันจะพักที่บ้านหลังนี้แล้วกัน
เราจะลองใช้ดูนะครับ
บ้านริมน้ำเฮ้ย
อู้
เสียงอะไรอ่ะ
น่าสนใจ
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้อันนี้โหดอันนี้โหด
ระเบิด
แล้วเนี่ยต้องลองดูนะครับ
เสียงเสียงอย่างงี้ เหมือนข้างล่างมันจะพังพินาศเลยอ่ะ
โอเคโอเคพลังนี่เหมาะเหมาะอยู่นะครับเหมาะอยู่นะ
ไหนฉันดูดิ มันทำอยู่ตรงไหนอะ ฝั่งไหนอะ เฮ้ย
โอ้ย นี่กากอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงแถวๆนี่
อันนี้คืออะไรมันโคตรจะกากกันดูดิ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อ๋ออันนี้พุ่งได้เฉย
มันทำตรงไหนอะ
อันนี้เป็นชายเดน
ฉันไม่เห็นมันฉันพยายามดูรอบๆแล้วทุกคน ฉันว่าฉันควรออกจากที่นี่นะ
โอเคเราปีนป่ายได้ว่ะทุกคน
ไหน นี่มันหอคอยที่สูงที่สุดแต่ฉันโอ๊ยฉันร่วงลงมาฉันร่วงลงมา ฉันไม่กลัวเพราะว่าข้างล่างมันคือน้ำ อุ้ยมี ยุงเหรอ นี่มันคือเลือดยุงเฮ้ย ฉันได้ยินเสียงดาบอ้ายเสียงฮุก ฉันเห็นมันแล้ว ฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้ว
เอ่อคลิกซ้ายมันจะ
ต้องรีบไปอ่ะไม่งั้นมันจะว่ายน้ำตามฉันมา
ยิงได้เหรอ โอเค
ฉันได้คราฟเรือด้วยนะ
เนี่ยจะยิงได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉันกำลังไปฟาร์มเวลของฉันอยู่ดีๆ
ยิงไปดักหน้าเลยดีไหม
แล้วมันเป็นใครอ่ะแล้วมันยืนตัวม่วงอยู่ทุกคนเห็นไหม
ปู้ เอ้าใช้ไม่ได้เฉย โคตรจะ
ตรงไม่รู้ว่ามันทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
กากอ่ะทุกคน
เอาไปทำอะไรให้มันอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันกำลังเล็กเทียนอยู่ อะไรอะวิ่งดิเฮ้ย เธอไม่เอา แกเป็นใครเนี่ย นั่นมันเกาะลอยฟ้าเรียกว่าเกาะได้ไหมเนี่ย ทุ่งหญ้าลอยฟ้าอ้าว เฮ้ยอย่าทำดิ แกทำอย่างนี้กับฉันทำไม ต้องการอะไร แกต้องการอะไร แกต้องการเนื้อจิงโจ้เหรอเอาไปเลยเอ้ยมันอุ้มฉัน มันอุ้มฉันไปไหน มันมันลอยได้ด้วยมันจะขึ้นอุ้ยมันเป็นดอกไม้เหรอ มันคือดอกไม้ลอยฟ้าเหรอ
โอเคครับทุกคน
มันคืออะไรอะสวยอะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแฟนผมอยู่บนเกาะลอยฟ้าหนึ่งร้อยวัน
เฮ้ย ฉันอยู่บนนี้แล้วกันโอ้ยสวยอะ อ้าว นี่มัน
เดี๋ยวผมจะพังนะครับผมจะพังที่นี่นะครับแต่ว่าเราต้องหาของนะครับ
เป็นอะไรเนี่ยทำไมฉันเปิดไม่ได้ เฮ้ยทุกคนเอาเป็นว่าตรงว่าตรงจะอยู่บนนี้อะ
ในการในการพังนะครับทุกคนว้าโอเคตองอยู่บนนั้นได้อยู่นะ
มีดอกบัวด้วย ฉันจะเออนี่มาบรรทม
ผมอนุญาตนะครับอนุญาตให้อยู่นะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่างสกุชชี่ลอยฟ้าแบบ
เอ้ยผมลืมว่ามันมี
ส่วนตัวส่วนตัว
บางอย่างอยู่ในมอดนี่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 
ดูสิ อืม
นะครับ
ฉัน ไปสำรวจให้ครบดิมันมีสามอันเมื่อกี้ฉันสำรวจไปแค่ อะ เออ ทำไม มันต่ออย่างงั้นน่ะ อะ ทำทำโอ้ย ไม่เน้น ทำไมไม่เน้นมาอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้โหนี่ทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ ทำไมแมวของฉันอ้วนอย่างนี้
เออเป็นแมวอ้วนอ้วนไงตอง
ไม่เน้น นี่พุงมัน ดูหน้าดูมันทำหน้าดิ หน้าแบบเบื่อโลกที่สุดอะ <laughs> ไอ้เบนเน้นเฮ้ยมีกล้วยด้วย เอาเอาฉันขอโทษที่ตีฉันตีมันแล้วมันร้องไห้อ่ะ เอ้ยมันร่วง
เฮ้ยมีเจ้ากบด้วยกบเปเป้นะครับกบเปเป้
เอาตายเลย ฉันขอโทษ กล้วย โอ้ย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  เกือบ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 ร่วงเองนะ ไปเน้นฉันจะช่วยไปเน้นลงไปกับฉัน เอ้าไปเน้นก็ร่วงลงไปแล้ว ฉันช่วยใครไม่ได้เลย เอ้าไอ้พวกนี้ ไอ้ชิวกายลงไป
<laughs>
ไอ้นี่ใครเนี่ย ไอ้กบ กบเคโลโลหรือเปล่าหันหน้ามาดิ
ไอ้กบ กบเคโลโลคือ
เออ ทำไมแกมายืนเนี่ย ลงไปเลย ฉันไม่อ้าย อ้ายเอ้ย โอเค โอเค ฉันรอด
เราจะเอาถังใส่
หรือว่าฉันต้องสู้กับ monster บนนี้เหรอ
นิวเคลียร์นะครับ เดี๋ยวจะปักป้ายนะแล้วก็บอกให้ตองมายืนใต้ต้นไม้นะครับ
เพื่อเพื่อเพื่อทำอะไรอ่ะ นี่คือภารกิจของฉันเหรอ จัดการในพวก monster ที่มันโผล่เข้ามา
โอเคเดี๋ยวเราจะ
โอเคฉัน สามารถเก็บของได้ไหม
เอารางรถไฟนะครับ
ทำไมฉันวาง
โอเค
กล่องนี้ไม่ได้วะฉันไม่เข้าใจ
รางรถไฟมา แล้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้
แต่หรือว่าฉันถือ
แล้วเราก็จะวางที เอ็น ซี ที เอ็น ที เอาไว้
เอ้ย มันยกไม่ได้อะ
โอเคครับแล้วก็จะปักป้ายบอกตอนนะครับ
ฉันไม่เข้าใจ ฉันจะอยู่บนนี้ ถ้าฉันลงไปฉันก็ตายเอ๊ะ
คัตทรี
มีป้าย ไอ พี เหรอ คัดทีตัดต้นไม้ โอ้ ไม่มีขวานคราฟของก่อนแล้วกัน ถ้าตัดต้นไม้ โอ้ย ขวานเพชร
เอ๊ะเอาไปเอาไปเอาไป
ตัดให้หมดเลยเหรอ ฉันอยากรู้ แล้วทำไมฉันต้องทำตาม อ๋อ หรือนี่คือภารกิจของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ
นี่ช่วยตัดช่วยตัด
เดี๋ยว ฉันตัดไม้นี่ ฉันไม่ได้ตัดใบไม้ เอ้า ทำไมใบไม้มันร่วงอ่ะ เฮ้ย
นี่เราต้องตัดตรงนี้นะครับระเบิดจะลงมานะครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอนหรือเปล่า ข้างบนเป็นอะไร ฉันขอต่อบล็อกแล้วกันว่าฉันตัดไม่ถึงอะ ไหนฉันขอดูสิ บนนี้ มีเตียงเหรอ อ้อ อะไรอ่ะ ฉันนึกว่าเป็นเตียง มันคืออะไรอ่ะทุกคน ระเบิด
ระเบิดเว้ยลง
มันคือกับดัก กับดัก ไอ้เกาะลอยฟ้านั้นพังแล้ว อยู่ฝั่งไหนแล้ววะ ฝั่งนี้ ใช่ อยู่ฝั่งนี้ลองจำได้ลองจะวิ่งไป โอ้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
ทำไมฉันถึงโดนระเบิด โอ้ แล้วมาซอมบี้มาแบบเป็นทิกแท็กโทเลย
โอ้ยมันติดว่ะ
นี่มายืนเรียงกันสี่ตัว นี่มันไม่ใช่สามนี่หว่า มันคือสี่ โอ้ ไอ้ซอมบี้ออกไป ออกไป เฮ้ย ใครมาช่วยฉันอะมีฮุก ไอ้ตัวม่วงเหรอ ฉันเรียกว่าไอ้มันม่วง ไอ้หัวมัน ไอ้หัวมันมาช่วยฉันเหรอ เฮ้ย หัวมันแกขี่อะไรอะขี่รถเข็นเหรอ ฉันอยากขี่รถเข็นด้วยอะหัวมัน เอาฉันขึ้นรถเข็นไม่ได้อะ
แกเธอเธอกากอ่ะ
เอาทำไมอะน้ำมันหมด
เธอ เธอแบบกากเกินไปอะนะ
รถเข็นใช้น้ำมันด้วยเหรอ
เออเฮ้ยแต่ว่ามันจะเช้าแล้วว่ะทุกคน
เอ้ยฉันเข็น ฉันขึ้นไม่ได้
<coughs> มันจะเช้าแล้วนะครับ
อะ อืมเฮ้ย ขึ้นได้ละ
อ่าขึ้นได้แล้วดีใจด้วยนะครับสอง
เอาเอา
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้แก้เป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป ฉันว่าฉันถอยหลัง แล้วก็เลี้ยว ฉันขโมยรถมันดีกว่าฉันไม่ได้ขอหรอกนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้